ถือโอกาสสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่อง MK ชาแนล ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย กับแรงวันที่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ กับนายห้อย แบงค์ครับสวัสดีครับนายห้อยแบงค์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเมื่อนี้นายห้อยแบงค์ ได้ควายมาอีกแล้วเด้อครับเด้อนี่ครับ ควายตัวงามๆเด้อครับพี่น้องควายแม่สาว สองปีกว่าเด้อครับนี่ สูงร้อยยี่สิบ
แปดครับ
ร้อยยี่สิบแปดนะครับนี่ของนายห้อยแบงค์จุงเบิ่งกันนั่นละ นี่ครับเอา ลักษณะท่าทางดีเด้อครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ควายสาวไก่ผสมเลยเด้อพี่น้องเด้อ งามงามเลยครับนี่ นิสัยดีบ่ละ
ดีครับ
จับได้บ่
ได้ครับ
จับได้บายได้เด้อครับผุดรูปได้เด้อครับของนายห้อยแบงค์ครับสูงร้อยยี่สิบแปดนะครับท้ายดีเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายดีโตดีเด้อครับผุดหางดีหางบ่มีดอกนะครับ คือจังสิขึ้นนี่เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับไก่ผสมเลยเด้อครับ พี่น้องอยากเอาไปพัฒนาสายพันธุ์อยากไปใส่พอดีดีเด้อครับ เชิญติดต่อมาได้นะครับเด้อศูนย์ หก สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เก้าครับศูนย์ หก สี่ สาม สอง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เก้าครับเล็บดีท้ายดี โตเงาดีนะครับ นี่ครับ เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าพันนะครับราคานี้ต่อรองได้บ่ครับในห้อย
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับส่งทั่วประเทศเนาะ
ครับ
นะครับผมส่งทั่วประเทศได้ครับเด้อขันราคา ได้กันในห้อยแบงค์ส่งฮอดค่ารถได้ครับ นี่ครับไปอยากได้กล้วยลักษณะดีนะครับยืนดียับไปอีกกันนะละ แมงวัน ตอมกล้วยเด้อพี่น้องเด้อพุ่นครับ นี่ครับ เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ก็ครับ
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้านะครับซื้อซื้อมีซื้อบ่กล้วยตัวนี้ โบตัน
ครับ
<laughs> ควายเจ้าของควายลืมซื้อนะครับนี่ครับ น้องโบตันนะครับนี่ โบตันควาย ควายไทยสายพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่ คุยกับนายห้อยแบงค์ได้เด้อครับเด้อหันกะติดต่อมาเบอร์นายห้อยแบงค์นี่บ่
นี่ครับ
อ่าเบอร์คุยกับนายห้อยแบงค์ก็ได้เด้อครับเด้อเบอร์ครับ
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สองหกหนึ่งครับ
สองหกหนึ่ง
แปดหนึ่งสามสามครับ
แปดหนึ่งสามสามเด้อครับให้พี่ให้น้องโทรมาถามนายห้อยแบงค์ได้เด้อครับเด้อหรือว่าที่โทรมาทางช่อง MK ชาแนล เด้อครับ นี่ครับหน้าตาดีเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นควายหมันเด้อครับควายสาวๆอยู่ครับนี่ ควายได้แขวคู่เด้อครับนี่ เอาเอาไปไว้ในห้อย ใส่คือว่าอีกตัวหนึ่งผสมบักเหินฟ้า นี่ครับอีกตัวหนึ่งนะครับของในห้อยแบงค์เดี๋ยวเพิ่นจะมาโชว์อีกครับ ผูกต่อนี่ก็ได้ตอนนี้ใกล้ๆนี่มีบ่ ต่อรุดละติ ต่อรุดเลยครับ ในห้อยแบง นักเรียนเตรียมในห้อยเลยครับนี่ ในห้อยแบงออกเป็นในห้อยพุ่มนะครับ เดี๋ยวกันในห้อยพุ่มมาเดี๋ยวกันในห้อยแบงมานะครับนี่ เอาพี่น้องผู้ใดกำลังมองหา กล้วยนะครับเด้ออยากได้กล้วย ราคาพี่ราคาน้องไปเลี้ยงเชิญได้นะครับ ตัวนี้ นี่ตีว่าทับบักเหินฟ้า ทับได้จังมือแล้ว
หนึ่งมือครับ
หนึ่งมือ <laughs> เออหนึ่งมือนะครับนี่ใส่ใบใส่ใบ ไปเอาใบมาครับไป พี่น้องผู้ใดอยากได้ กล้วยเอาไปรุ่นนะครับนี่ทับแล้วครับทับเจ้าเหินฟ้าครับ นี่นะครับอีกแม่หนึ่งหน้าตาดีนะครับนี่ เหินฟ้านะครับนี่ นี่ครับ ทับแล้วมีใบมีหลอด
ครับ
ใจกันนะทางหลัง นี่นะครับทางหลังกับมีนะพี่น้องเด้อหลอดกับมีนะครับ ใบกับมีใครอยากได้เอาไปรุ่นนะครับนี่ห้อยแบงค์นะครับ ของห้อยแบงค์นะครับนี่กล้วยแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยยี่สิบกว่าครับ
ร้อยยี่สิบกว่าคือกันนะครับเปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเก้าครับ
ครับสี่หมื่นเก้าพันนะครับ สี่หมื่นเก้าพันตัวนี้ทับแล้วเด้อครับเด้อพี่น้อง ตัวนี้ทับแล้วครับนี่ อ้าแมงวันมาหลายแต่ ตัวนี้ทับแล้วเด้อครับนี่ เดี๋ยวสิวัดความสูงให้เบิ้งไหมนะครับนี่ งามงามเลยครับกล้วยแม่นี่ก็ได้ ตัวนี้ขึ้นมาว่าน ก็เลยเอิ้นหมอมาทับเด้อครับ เดี๋ยวจับไว้เด้อในห้อยเด้อ เดี๋ยวผู้ไทยสิวัดให้ วัดกล้วยกันเด้อพี่น้อง นี่นะครับ ร้อยร้อยยี่สิบเท่าไหร่เนาะ กล้วยในห้อยแบ่ง จับดีๆ สูงอยู่ตอนนี้ในห้อย ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดได้ครับตัวนี้ก็ได้ นี่ครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดได้ครับกล้วยแมน พี่น้องผู้ใดสนใจติดต่อเบอร์ใดครับในห้อย
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สองหกหนึ่งครับ
สองหกหนึ่ง
แปดหนึ่งสามสามครับ
แปดหนึ่งสามสามครับนี่ครับ ผสมแล้ว หนึ่งมือนะครับว่าท่านผ่านรอบด้วยครับเด้อพี่น้องอยากได้เอาไปรุ่นนะครับเจ้าเหินฟ้านะครับกล้วยอยู่ห้วยเมฆนะครับนี่ ให้ลูกสวยนะครับเอาครับ ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับทางช่อง MK ชาแนล เนี่ยนะครับเด้อ ให้พี่น้องทุกกูทุกคนผู้ใดเอางัวเอาควายไปครับอยู่ดีมีแห้ง สุขขีสุขขังมีแต่ตังใส่ครับ เงิน แสนอย่าขาดบ้านเงินล้านอย่าขาดกระเป๋าเด้อครับ เด้อผู้ใดค่อยไปออกแม่แพ้ลูก ให้ได้จับเงินแสนเงินล้านนะครับ เด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ไปแล้วครับ นายห้อยแบง สวัสดีครับนายห้อยแบง สวัสดีครับ
ดีครับ